ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ช่างเพชรอยู่กับToyota Vigo คันนี้นะครับ ที่ลูกค้าแจ้งมาว่าก็คือแอร์ไม่เย็นนะครับ ก็คือมีอาการแอร์ไม่เย็นแอร์ไม่เย็นมาหาช่างเพชรนะครับ ก็ช่างเพชรห่างหายไปจากคลิปค่อนข้างที่จะนานนะครับ ที่ไม่ได้ทำคลิปไม่ใช่ว่าไม่มีงานนะครับ งานเยอะเกินไปก็เลยไม่มีเวลาที่จะมาถ่ายทำแล้วก็ลงคลิปนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าToyota Vigo คันนี้จะเกิดจากสาเหตุอะไรครับผม Toyota Vigo นะครับวันนี้มาด้วยอาการที่ลูกค้าแจ้งแอร์ไม่เย็นนะครับ ก็ตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับ ก็เบื้องต้นเลยครับอย่างแรกนะครับที่มีที่เจอนะครับ วันนี้ก็คือสารทำความเย็นไม่มีในระบบนะครับ หมดเลยนะครับ แล้วก็ช่างเพชรตรวจเช็คบริเวณด้านนอกนะครับ ตามข้อต่อต่างๆนะครับ บริเวณคอมเพรสเซอร์ข้อต่อสายเข้าตู้แอร์นะครับ แล้วก็บริเวณแผงคอนเดนเซอร์นะครับ ด้านนอกแห้งนะครับไม่มีคราบน้ำมันเลยนะครับ ก็สรุปได้ง่าย ๆเลยนะครับ มีโอกาส evaporator รั่วสูงนะครับกับToyota Vigo คันนี้ก่อนที่เราจะลงมือทำนะครับ ก็มาดูติดเครื่องดูก่อนนะครับ หน้าปัดมีไฟอะไรโชว์มาก่อนหรือเปล่านะครับ เพื่อเป็นหลักฐานนะครับ เก็บหลักฐานไว้เลยนะครับนี่ให้ลูกค้าดูนะครับ ถ้าไฟโชว์มาก็คือโชว์มา ถ้าไม่โชว์มาก็คือไม่โชว์นะครับอ่ะติดเครื่องครับ เราต้องดูก่อนนะครับ นี่ เราจะสังเกตเห็นนะครับ T-belt นะครับ T-belt นะครับ ถ้าลูกค้ามาดูอย่าลืมไปเปลี่ยนสายพาน timing นะครับ ก็คือ150,000 150,000กิโลเมตรนะครับ ไฟ T-belt จะเตือนนะครับ เตือนให้ไปเปลี่ยนสายพานหน้าเครื่อง แล้วก็ลูกรอกนะครับ ถ้าเป็นไปได้ ก็ใช้ของแท้ไปเลยนะครับ เพราะว่าถ้าขาดมางานงอกนะครับ อันนี้ก็คือไฟโชว์มานะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ TBELT นะครับ T belt นะครับก็คือเป็นสายพาน timing นะครับสายพานหน้าเครื่องที่ลูกค้าต้องไปเปลี่ยนเพิ่มนะครับ วันนี้ก็คือมีไฟโชว์มาเป็น T belt ส่วนด้านนอกนะครับ ก็จะมีพวกซีลครอบวาล์วยางครอบวาล์วนะครับ มีการรั่วซึมอันนี้ไม่เกี่ยวกับแอร์นะครับ แต่ช่างเพชรพูดไปเรื่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวช่างเพชรจะทำการรื้อตู้แอร์ออกมาดูครับว่าจะรอดหรือไม่รอดนะครับ แล้วก็ฝากถึง FC นะครับ บางท่านนะครับ ที่จะโทรมาปรึกษาช่างเพชรนะครับ ปรึกษาได้นะครับ แต่ขอให้เป็นวันหยุดวันอาทิตย์นะครับ ถ้าเป็นวันทำงานนะครับ ช่างเพชรอาจจะไม่ได้รับสายนะครับ เพราะว่าบางทีงานเต็มร้านนะครับ อาจจะไม่มีเวลาคุยกับ FC นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเป็นไปได้ก็ตอนเลิกงานประมาณ6โมงเย็นขึ้นไปหรือไม่ก็วันอาทิตย์นะครับ ช่างเพชรจะถึงจะสะดวกคุยนะครับ ผมฝากไว้ด้วยครับผมโอเคเดี๋ยวช่างเพชรจะพารื้อมาดูครับกับ Toyota Vigo คันนี้ว่าจะเกิดจากสาเหตุอะไรครับผมเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันครับผม Toyota Vigo นะครับ ตอนนี้ช่างเพชรทำการรื้อตู้แอร์มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เร็วเหมือนโกหกนะครับ ก็แวบๆออกมาแล้วนะครับ สภาพนะครับการใช้งานนะครับ ก็น่าจะรถรุ่นนี้น่าจะ10กว่าปีแล้วนะครับ เรามาดูสภาพ evaporator นะครับ นี่ครับ ผุแบบมาก ๆเลยนะครับ ส่วนบริเวณที่รั่วซึมนะครับ บริเวณที่รั่วซึมจะอยู่บริเวณนี้นะครับ ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ จะเยิ้มเลยนะครับ บริเวณนี้เป็นคราบน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับ ปกติแล้วถ้าไม่รั่วจะไม่มีน้ำมันคอมเพรสเซอร์ออกมาได้นะครับ นี่ ให้ดูกันชัดๆนะครับ สภาพนะครับ ยังเป็นของแท้นะครับ ยังเป็นของแท้เดนโซ่นะครับ ยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับ จะได้เปลี่ยนวันนี้นะครับ <laughs> ได้เปลี่ยนแน่นอนนะครับ เพราะว่าไม่รอดนะครับ สรุปก็คือ evaporator ไม่รอดนะครับ วันนี้ ส่วนด้านในนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะพามาดูนะครับสำหรับ Toyota Vigo นะครับ กับการรื้อตู้แอร์นะครับ นี่ครับ การรื้อตู้แอร์นะครับ ก็ ถ้าเป็นวีโก้นะครับ ช่างทั่วไปก็ทำได้นะครับ ก็รถออกมาหลายปีนะครับ ช่างทุกคนก็คุ้นชินนะครับ กับวิธีการรื้อนะครับ แป๊บเดียวนะครับ ไม่ถึง40 นาทีก็ออกมาแล้วนะครับ การรื้อตู้แอร์วีโก้นะครับ เดี๋ยวช่างเพชรขอเวลาล้างทำความสะอาด evaporator ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดู EVA ใหม่กันนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู EVA ใหม่เดี๋ยวมาเทียบกันอีกทีหนึ่งนะครับ หลังจาก ล้างทำความสะอาดพวกเปียกตู้เสร็จนะครับ เดี๋ยวเรามาเทียบให้ดูอีกทีหนึ่งครับผม evaporator ใหม่นะครับ ที่ช่างเพชรจะเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับนี่ครับ เป็นของเทียบลายแท้นะครับ เป็นของใหม่แท้แต่ไม่ใช่ของแท้นะครับ เป็นของเทียบ รับประกันให้ลูกค้า1 ปีเต็มครับช่างเพชรทดสอบใส่รถตัวเองนะครับ ได้ประมาณ4 ปี3-4 ปีได้อยู่นะครับ ยี่ห้อนี้ทดสอบกับรถตัวเองมาแล้วนะครับ ที่ช่างเพชรเปลี่ยนไม่ใช่ว่ามันรั่วนะครับ ตอนนั้นหนูเข้าไปแทะนะครับ ก็เลยถอดออกมาครบ 4 ปียังไม่รั่วแต่ช่างเพชรก็ถือโอกาสเปลี่ยนนะครับ เพราะว่า ยังไงก็ไม่น่าจะเกิน 4-5 ปีนะครับ ช่างเพชรก็เลยถือโอกาสเปลี่ยนเลยนะครับ ของตัวเอง วันนั้นนะครับ เป็นคลิป มิกกี้เมาส์แทะรถตัวเองนะครับ รถตัวเองก็พังเป็นเหมือนกันนะครับ แต่นี้เป็นรถลูกค้านะครับ ใช้มา น่าจะ10 กว่าปีนะครับ Toyota Vigo รุ่นนี้นะครับ10 กว่าปี เกือบ20 ปีนะครับ แต่ว่ารถไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ ชุดเปียกตู้นะครับ ช่างเพชรทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ก็ภายใน ห้องโดยสารนะครับ ก็เหมือนทุกคันทุกคลิปนะครับ ไม่มีอะไรมากมาย นะครับ ก็ถามว่ายากไหมก็ไม่ได้ยากก็ไม่ได้ง่ายนะครับสำหรับช่างทั่วไปก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็รื้อตามปกตินะครับวีโก้ ช่างทุกคนก็น่าจะชินไปแล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับวีโก้ ร้านทุกร้านน่าจะทำได้แทบทุกร้านนะครับ แค่ จะแตกต่างกันแค่เวลาเก็บงานนะครับ เก็บงานอาจจะบางร้านอาจจะเรียบร้อยบางร้านก็อาจจะไม่รู้นะครับ ก็แล้วแต่ แต่ช่างเพชรเห็นคันนี้เก็บงานมา เป็นน็อตขันตู้ขันคานนะครับ สลับตัวมานิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะสลับกลับคืนให้นะครับ ให้ตรงตำแหน่งเดิมนะครับ แล้วก็น็อตขันตู้แอร์บางตัวก็ อาจจะลืมหรือไม่ได้ขันมานะครับ แต่ช่างเพชรไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนต้นคลิปนะครับโอเค ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวช่างเพชรก็จะใส่อีวาใหม่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะตัดภาพไปตอนที่เติมสารทำเย็นเสร็จเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบความเย็นอีกทีนึงครับผม Toyota Vigo นะครับ ตอนนี้ช่างเพชร ประกอบคอนโซลเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ มี FC ท่านหนึ่งถามช่างเพชรว่า สาร UV เติมตอนไหนนะครับ ก็เติมตอนนี้นะครับ เติมพร้อมน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับ ประมาณนี้นะครับ สาร UV มีหน้าที่นะครับ ให้ช่างทำงานง่ายนะครับ ก็จะเติมตอนนี้นะครับ เวลาเติมน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับ เวลาเติมน้ำมันคอมเพรสเซอร์ก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ ที่เราจะเติมเข้าไปนะครับ ก็คือถอดสายใหญ่มานะครับ เปลี่ยน O-ring ด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็ค่อยๆเติมนะครับ เติมให้หมดเลยนะครับ ที่เราเตรียมไว้ประมาณ 40 ซีซีนะครับ รวมกับน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับ สาร UV ก็จะเข้าไปในคอมเพรสเซอร์นะครับ เวลาคอมเพรสเซอร์ทำงานก็จะอยู่ทั่วระบบนะครับ นี่นะครับ จะเห็นนะครับ เป็นสารเรืองแสงนะครับ เวลารั่วซึมเราก็จะสามารถมองเห็นได้นะครับ สมมุติว่ารั่วซึมนะครับ ออกมาด้านนอกประมาณนั้นนะครับ แต่ตัวที่ 6 เดี๋ยวช่างเพชรจะล้างออกนะครับ จะเห็นคราบได้ชัดเจนนะครับ แต่ถ้าไม่มีไฟส่องนะครับ แบบนี้ก็จะมองไม่เห็นอะไรนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าสาร UV นะครับ เวลากระทบไฟ UV ก็จะทำให้มีเรืองแสงเกิดขึ้นนะครับ เวลารั่วซึมก็จะเช็คได้ง่ายขึ้นนะครับ กรณีมีปัญหาหาที่รั่วไม่เจอนะครับ ก็ช่างแอร์ทุกคนก็จะเจอนะครับ มีปัญหานี้อยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเก่งเซียนระดับไหนนะครับ ก็การที่แก้ไขรอยรั่ว หารอยรั่วไม่เจอก็จะมีกันบ้างนะครับ บางเคสบางกรณีที่มันรั่วซึมเล็กๆน้อยๆเราจะไม่สามารถที่จะหาเจอนะครับ แต่ว่าสาร UV ก็จะช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับ การเช็ครั่วก็จะง่ายขึ้น การทำงานก็จะง่ายขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวช่างเพชรจะประกอบนะครับ เปลี่ยน O-ring แล้วก็จะดันเช็ครั่วให้ลูกค้าอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับผม Toyota Vigo นะครับ <coughs> Toyota Vigo นะครับ หลังจากช่างเพชรเติมสารทำเย็นเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ฝั่ง low นะครับ อยู่ที่ประมาณ 30 PSI นะฝั่ง high 150 PSI นะครับ สารทำเย็นเต็มระบบแล้วนะครับ เติมสารทำเย็นเต็มระบบแล้ว แล้วก็เช็ครั่วทุกจุดนะครับ ไม่มีรอยรั่วนะครับ ด้านนอก ก็คือไล่เปลี่ยน O-ring ให้เลยนะครับ ตามข้อต่อต่างๆ เพื่อความปลอดภัยนะครับ หลังจากเราเปลี่ยนอีวาเดี๋ยวเราจะพาไปทดสอบความเย็นด้านในกันครับว่าแอร์จะกลับมาเย็นฉ่ำหรือเปล่าครับกับ Toyota Vigo คันนี้ครับผม เดี๋ยวเราไปทดสอบด้านในเลยครับผม Toyota Vigo นะครับ ตอนนี้ช่างเพชรเข้ามาอยู่ในห้องโดยสารที่เรียบร้อยนะครับ ก็รถวิ่งมาไม่ค่อยเยอะนะครับ 151,897 กิโลเมตรนะครับ ถึงรอบที่ต้องเปลี่ยนสายพาน timing นะครับ ถ้าช่างเพชรลืมบอกลูกค้ามาดูคลิปนี้นะครับ อย่าลืมไปเปลี่ยนนะครับ ไม่งั้นงานเข้านะครับ ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ เก็บงานเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวแต่ส่งงานนะครับ ทดสอบความเย็นนะครับ ตอนนี้ อุณหภูมิที่ทำได้นะครับ ต่ำสุดนะครับ เราดูไปพร้อมๆกันนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 7.1 นะครับ อุณหภูมิในห้องโดยสารที่ 23.8 นะครับ 7.1 คอมเพรสเซอร์ตัดนะครับเมื่อกี้ จะดูอีกรอบหนึ่งนะครับว่า อุณหภูมิจะลงไม่ได้ที่เท่าไหร่นะครับ ต่ำสุดสำหรับรถวีโก้นะครับ การเปิดแอร์เย็นสุดพัดลมเบอร์ 3 นะครับ นี่ครับ ยังลงไม่ได้อีกอยู่นะครับ 6.8 นะครับ 6.9 อุณหภูมิในห้องโดยสารก็ลดลงเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 23.6 องศานะครับ บริเวณตรงคอนโซลรถนะครับ ก็ค่อยๆลดลงนะครับ แต่ในห้องโดยสาร น่าจะต่ำกว่า 23 นะครับ เพราะว่า ลมมันดันมาในห้องโดยสารนะครับ ส่วนบริเวณตรงนั้นจะเป็นบริเวณที่ อุณหภูมิ จริงๆนะครับ ที่อยู่ในห้องโดยสารนะครับ ส่วนอุณหภูมิที่ 7 องศาก็คือในห้องอยู่ในช่องลมแอร์นะครับ ที่ออกมาจากช่องลมแอร์เพื่อปรับอุณหภูมิในห้องโดยสารนะครับ แต่ถ้าเราทดสอบนานๆก็น่าจะต่ำกว่า 20 นะครับ ก็ 6.9 ต่ำสุดที่เท่าไหร่นะครับ ถ้าขึ้นก็คือต่ำสุดที่ 6.9 นะครับ ถ้าอุณหภูมิพุ่งขึ้น อยู่ที่ 6.9 นะครับ โอเค คอมเพรสเซอร์ตัดนะครับ 6.9 นะครับ ก็ถือว่าอุณหภูมิที่ทำได้ต่ำสุดอยู่ที่ 6.9 นะครับผม ก็แอร์กลับมาเย็นฉ่ำเหมือนเดิมเหมือนใหม่ป้ายแดงนะครับ แต่ความทน ไม่ถึง 10 ปีนะครับ ของเทียบจะอยู่สูงสุดประมาณ 4-5 ปีนะครับ ต่ำสุดไม่เกิน 3 ปีนะครับ ก็รับประกันให้ลูกค้า 1 ปีเต็มนะครับ คลิปนี้ยืนยันให้ลูกค้าเลยนะครับ อุณหภูมิยังลดลงได้อีกนะครับ อยู่ที่ 6.7 องศานะครับ น่าจะต่ำสุด 6.7 นะครับผม ก็ถือว่างานสำเร็จลุล่วงด้วยดีนะครับ ช่างเพชรก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเพราะว่า ช่วงนี้งานค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเร่งรีบ ถ้าวันไหนงานน้อยนะครับ ถึงจะได้มาถ่ายคลิปให้ดูนะครับ ก็ช่างเพชรไม่ได้หายไปไหนนะครับ เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วโอ้เต็มทั้งวันเลยครับ งานไม่มีเวลาที่จะ มานั่งถ่ายคลิปให้ FC ดูนะครับ แล้วก็ฝากไปถึงFC ที่จะโทรมาสอบถามด้วยนะครับ หน้าร้อนนะครับ ก็อยากให้โทรมาตอนไม่ใช่ว่าไม่ให้โทรมานะครับ อยากให้โทรมาตอนก็คือ หลัง6 โมงเย็นนะครับ ช่วงเลิกงานนะครับ หรือไม่ก็เป็นวันหยุดวันอาทิตย์นะครับ ก็โทรปรึกษาได้นะครับ แต่ถ้าเป็นตอนกลางวัน ช่างเพชรทำงานอยู่บางที อาจจะไม่สะดวกคุยนะครับ เพราะว่า ลูกค้าอาจจะเต็มหน้าร้านอยู่นะครับ คุยกับลูกค้าหน้าร้านก็หนักหนาพอสมควรแล้วนะครับ ก็ฝากไปถึง FC นะครับ เวลาจะโทรมาก็ให้โทรมาเวลาเลิกงานหรือไม่ก็วันอาทิตย์นะครับผม โอเคครับสำหรับงานวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยดีนะครับสำหรับใครที่มาดูมาถึงช่วงสุดท้ายก็ขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะครับ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe ช่างเพชรด้วยนะครับ ช่างเพชรจะได้มีกำลังใจทำคลิปอื่นๆของรถอื่นๆมาให้ดูอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ช่างเพชรลาไปก่อนกับ Toyota Vigo คันนี้ครับผมจะเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ